อ่ะมันพอเนาะ เออหันหลังมาป๋าเป็นไร อ๋ออ๋อ อนุญาตลงไปเวียดทานนะป๋านะ เออ นี่ที่ผมเอาลูกอมกับเนี่ยลูกอมหลวงพ่อปานรุ่นแรกนะวัดบางนมโคสองสี่ห้าศูนย์นะผมใส่ให้ฟรีให้ฟรีเลยนะเนี่ยกับลูกอมหลวงปู่ดู เขาเรียกลูกแก้วหลวงปู่ดูท่านจารย์เองรุ่นแรกเหมือนกัน เพราะเพราะหลวงพ่อปานเนี่ยในเข้าไปดูอ่ะ อาจารย์หลวงพ่อฤาษีลิงดำอ่ะ พระหรือลูกอมหลวงพ่อปานอ่ะ ท่านสามารถ จะพูดยังไงเดีย เขาเชื่อว่าหลวงพ่อปานเป็นพระหมอ ใครรู้จักบ้างหลวงพ่อปานวัดบางนมโค นะ วัตถุมงคลท่านเพราะท่านเป็นพระหมอ หลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านบอกอาจารย์ท่านน่ะหลวงพ่อปานเป็นพระหมอ ใช่ไหม สมัยมีชีวิตอยู่ท่านรักษาโรคทุกชนิดเลยนะแก้คุณไสย แล้วท่านปลุกเสกลูกอม ลูกอมนี่คือรุ่นแรกเลยสองสี่ห้าศูนย์ร้อยกว่าปีแล้วเนี่ย ที่ผมใส่ให้เนี่ย แล้วก็ ลูกอมท่านหรือพระหลวงพ่อปานท่านเชื่อว่ารักษาโรคได้ทุกชนิด แก้คุณไสยได้ทั้งหมดอะไรประมาณนั้นใช่ไหมคนโดนน้ำมันพงน้ำมันพายพูดผีปีศาจอะไรเงี้ยเข้าใจไหม แต่ ส่วน ลูกแก้วหลวงปู่ดูลูกแก้วจักรพรรดิลูกแก้วมณีนพรัตน์ลูกแก้วสารพัดนึกอันเดียวนั่นแหละ หลวงปู่ดูท่านจารเลยนี่ลูกแก้ว ท่านเชื่อว่า ปรับภพภูมิได้ เหมือนพูดผีปีศาจที่อยู่ในตัวเราก็จะปรับภพภูมิใช่ไหม ไม่ต้องมาสิงอยู่ในตัวแหละเข้าใจไหมให้ไปเกิดเป็นพรหมเป็นเทวดาอะไรประมาณนั้นน่ะ เขาเชื่อกันอย่างนั้น ในวงการพระเครื่องใช่ไหม หรือลูกศิษย์ลูกหาของท่านเขาเชื่อกันอย่างนั้น ผมเอาก็เอามาแขวนให้ฟรีเนี่ยดีไหมจะได้เพิ่มพลัง แต่ที่บ้านนี้หรือการทำพิธีของผมผมไม่ใช่หมอนะ ผมไม่ใช่รักษาโรคคนผมจะอุทิศเจ้ากรรมนายเวรให้เข้าใจไหมแต่ก็จะมีพระเครื่องในส่วน การทำพิธีเป็นส่วนหนึ่งในการทำพิธีให้ ดีไหมชอบไหม เออ ก็เห็นที่ใส่แม่ชีเมื่อกี้เห็นไหม เอาแขวนปุ๊บใช่ไหมถ้าคนที่ ผีเยอะก็จะมีอาการเข้าใจไหม เพราะเขาก็จะขับออกดิพวกลูกอม ลูกแก้วอะไรอย่างเงี้ยขับผีเข้าใจความหมายไหมผีก็จะร้อนเข้าใจไหม แล้วก็จะใช้นี่ ขวานหลวงพ่อกวย วัดโกสิตาราม อุทิศส่งวิญญาณให้ด้วยไง ประมาณนั้นแล้วลูกแก้วก็จะ
พี่หรือพี่เอามาหน้าไปก่อน
นี่ท่านเชื่อว่ารวยอ่ะหลวงพ่อฤาษีท่านคิดอย่างนั้นอ่ะใช่ไหมท่านเชื่ออย่างนั้น ไม่ใช่ท่านคิดอย่างนั้นท่านบอกลูกศิษย์ลูกหาว่า ผมพูดผิดไปท่านบอกลูกศิษย์ลูกหาว่าลูกแก้ว จักรพรรดิท่านใช่ไหมหลวงพ่อฤาษี ต้นแบบของลูกแก้วมณีรัตนะหลวงพ่อฤาษี ใครมีก็ร่ำรวยไม่มีจนใช่ไหมมันก็มาเคาะหัวให้นะมาวางให้ ประมาณนั้นเดี๋ยวก็จะหาว่า เอาอะไรมาทำใช่ไหม ก็บอกแต่ละอย่างก่อน
เข้าไปเลยใช่ไหม
ว่าเป็นอันไหนเป็นยังไงยังไงยังไง
เพราะว่าพี่ยังไม่ถึงคิวนี่
ป๋าเป็นอะไรมาเนี่ย
ปวดปวดหลังครับ
นี่ผมอุทิศให้แล้วนะเนี่ย
แล้วก็ซีกซ้ายมันตึงๆ
เนี่ยตั้งแต่ผมทำพิธีมาตั้งแต่หนุ่มๆยันแก่แล้วนะเนี่ย จะห้าห้าแล้วนะ ผมเห็น ส่วนใหญ่นี่พญานาคอันดับหนึ่งเลยนะ พญานาคเขามีสองฝ่ายไง ฝ่ายดีกับฝ่ายร้ายเข้าใจไหม ฝ่ายร้ายก็หลวงปู่มั่นท่านพาคณะธุดงค์เดินหลวงปู่มั่นภูริทัตโตอ่ะใช่ไหม บอกอุ้ยข้างหน้านี่มีบ่อน้ำ จะไปกินน้ำ พาคณะธุดงค์ของท่านไปกินน้ำพญานาคพ่นพิษในบ่อน้ำจะให้พระธุดงค์ตายทั้งหมดเลย อันนี้ฝ่ายร้ายไหม ไอ้ที่เราไปไหว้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 พญานาคเนี่ย ถ้าแจ็คพอตไม่ดี เราไม่รู้ทางในว่าเขาฝ่ายดีฝ่ายร้ายเขาหวานเราเลยนะ เขาสิงเราเลยนะ เข้าใจคำว่าสิงไหม สิงก็คือเราเป็นบริวารเขาเลย เข้าใจไหมเขาก็จับร่างเราเป็นเหมือนเป็น เหมือนเป็นร่างอ่ะ เพราะฉะนั้นเราต้องสังเกตด้วยไม่ใช่ ไม่ใช่ว่า เขาเฮไปไหนแล้วก็ไปนั่นเออ สนุกกันใหญ่ละงานเนี้ยต้องสังเกตให้ดีไอ้อย่างผมอะกับผมกับคณะไม่โดนหรอก เพราะผมจะตรวจให้ไงใช่ไหมว่าจุดไหนดีจุดไหนไม่ดี เพราะเราฝึกวิชามโนมยิทธิของหลวงพ่อฤาษีลิงดำแกใช่ไหมเราก็รู้ทางในใช่ไหม เราก็จะปลอดภัย พ่อแม่พี่น้องก็ไปฝึกได้นะเนี่ย ศูนย์ ศูนย์มโนมยิทธิหลวงพ่อฤาษีลิงดำอะทั่วประเทศไทยนั่นน่ะนะรู้จักไหมใครรู้จักยกมือขึ้น เออเนี่ย
ซอยอารีใช่ไหมคะซอยสายลม
โอ้ยซอยสายลมทุกที่น่ะ
แต่
เนี่ยสินแสผมก็ไปซอยสายลมแทบจะทุกอาทิตย์นะ
ใกล้ อยู่ใกล้
ไปไปเพิ่มพลังใช่ไหมฮะ
เออแล้วก็ไป
ผมผมจะผมจะมาดูดวงเนี่ย
นี้ป๋าก็เป็นหลายจุดนะ กระดูกหลังตาคอขา
ที่มาด้วยกัน
เข่าด้วย หัวใจด้วย นี่ผมอัดพลังแล้วนะ ไปทำวัดไหนก็ได้ป๋าทีละร้อยสองร้อยครบพันหนึ่งนะ
ครับ
ชำระหนี้ส่งนะนี่ผมอัดไปหมดแล้วนี่ เดินดูที่ป๋าโล่งไหม เอาความหลังหน่อย เป็นไง โอเคเนาะอย่าลืมไปทำบุญนะป๋านะ
ครับ
อุทิศงูพญานาคเจ้ากรรมทั้งหมด เดี๋ยวจดให้พี่เขาหน่อย งูพญานาคเจ้ากรรมทั้งหมด นี่แล้วแมวด้วยนะ เคยเลี้ยงแมวไหมเนี่ย เออ เกี่ยวกับวิญญาณแมวอ่ะ เนี่ยพูดแค่นี้พอพี่เท่าที่ผมเห็นในตัวเนาะ เนี่ยไปทำทีละเรื่องจนกว่าจะครบพันหนึ่งนะวัดไหนก็ได้นะ ไม่มีอะไรแล้วเนี่ยอ่ะใช้อะไรผมนะ หัวเนี่ย เป็นเลยนะเยอะพี่ เออ